หัวข้อที่สี่นะครับ การพิสูจน์โดยแจงกรณี ภาษาอังกฤษนะครับ เขาจะใช้คำว่า proof by case นะครับ จากที่เราศึกษาในหัวข้อเกี่ยวกับการพิสูจน์ตรงนะครับ โดยที่เราทราบว่าเราต้องการพิสูจน์ข้อความ P แล้ว Q นะครับ อันนี้คือการพิสูจน์ตรงนะครับ แต่การพิสูจน์โดยการแจกแจงกรณีเนี่ยนะครับ เงื่อนไขของ P เนี่ยมีหลายกรณี ก็คือ P อาจจะแยกเป็นกรณี พี หนึ่ง พี สอง พี สาม พี เค แบบนี้นะครับ ซึ่งการพิสูจน์ตรงเนี่ยต้องทำการแยกเป็นกรณีต่างๆนะครับ จึงจะสามารถพิสูจข้อความ P แล้ว Q ที่เราต้องการได้นะครับ แล้วเราจะทำยังไงนะครับ วิธีการทำก็คือเราก็ทำการพิสูจน์กรณีย่อยนะครับ ให้เป็นจริงทุกๆกรณีนะครับเมื่อเราทำการพิสูจน์กรณีย่อยเป็นจริงทุกกรณีแล้วนะครับ เราก็จะสามารถสรุปว่า P แล้ว Q เป็นจริงนะครับ เขียนนิดนึงนะ ให้เป็นจริงทุกกรณีย่อยนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาลองศึกษาตัวอย่างกันดูนะครับตัวอย่างแรกนะครับ ให้พิสูจน์ว่านะครับ ถ้า x เท่ากับลบหนึ่งหรือ x เท่ากับศูนย์หรือ x เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้วจะได้ว่า x กำลังสามเท่ากับ x นะครับ ในที่นี้เราจะเห็นว่ากรณีย่อยของเรามี x เท่ากับลบหนึ่งเป็นกรณีย่อยที่หนึ่ง นะครับ x เท่ากับศูนย์เป็นกรณีย่อยที่สองนะครับ x เท่ากับหนึ่งเป็นกรณีย่อยที่สามนะครับ ซึ่งสามกรณีย่อยทั้งหมดนี้ก็คือข้อความ p นั่นเองนะครับ ส่วนข้อความ q ที่เราต้องการก็คือ x กำลังสามเท่ากับ x นะครับ แสดงว่าเราต้องทำการพิสูจน์ กรณีที่หนึ่ง แล้วโชว์ว่าเป็นจริงนะครับ ทำการพิสูจน์กรณีที่สองนะครับ แล้วก็แสดงให้ได้ว่าเป็นจริงนะครับ แล้วทำการพิสูจน์กรณีย่อยที่สามนะครับ แล้วแสดงให้ได้ว่ามันเป็นจริงนะครับ เมื่อครบทั้งสามกรณีแล้วนะครับ เราจะได้ว่าข้อความ P ไป Q เป็นจริงนะครับ โอเค เพราะฉะนั้นเราก็เริ่มต้นพิสูจน์นะครับ กรณีที่หนึ่ง หรือเคสหนึ่งนะครับ ถ้า x เท่ากับลบหนึ่ง นะครับ เนื่องจากว่าเป้าหมายของเราต้องการ x กำลังสามเท่ากับ x นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พิจารณา x กำลังสามนะครับ ซึ่ง x กำลังสามก็คือ ลบหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสาม ลบหนึ่งยกกำลังสาม เราเห็นได้ไม่ยากว่ามันคือลบหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีย่อยแรก x กำลังสามเท่ากับ x เป็นจริงนะครับ ต่อไปกรณีสองนะครับ กรณีที่สองก็คือถ้า x เท่ากับศูนย์ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็พิจารณา x กำลังสามซึ่งก็คือศูนย์กำลังสามได้เท่ากับศูนย์เช่นเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้นกรณีย่อยที่สอง x กำลังสามเท่ากับ x ก็เป็นจริงนะครับ ต่อไปกรณีที่สามนะครับ ก็คือถ้า x เท่ากับหนึ่ง เหมือนเดิมนะครับ เราก็พิจารณา x กำลังสามนะครับ ซึ่ง x กำลังสามได้เท่ากับหนึ่งกำลังสามได้เท่ากับหนึ่งนะครับ เราก็เห็นได้ไม่ยากว่ากรณีย่อยที่สามก็คือ x กำลังสามเท่ากับ x ก็เป็นจริงเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งก็ครบทั้งสามกรณีแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น จากทั้งสามกรณีนะครับ ข้อความที่บอกว่า ถ้า x เท่ากับลบหนึ่ง หรือ x เท่ากับศูนย์ หรือ x เท่ากับหนึ่งนะครับ แล้ว x กำลังสามเท่ากับ x นะครับ ก็เป็นจริงจากการที่เราพิสูจน์ครบทั้งสามกรณีแล้ว นะครับ ส่วนตัวอย่างนี้จะใช้อีกทีนะครับ กรณี ที่หนึ่ง กรณีที่สอง กรณีที่สาม ถูกไหมครับ แล้วเราก็เช็คทุกๆกรณีว่า x กำลังสามเท่ากับ x เนี่ยมันจริงหรือไม่นะครับ ถ้าเป็นจริงทั้งสามกรณีนะครับ ข้อความที่เรา ต้องการพิสูจน์ก็เป็นความจริง นะครับ ไม่ยากใช่ไหมครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษาตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างบอกว่า ให้เราพิสูจน์ว่า ถ้า a นะครับเป็นจำนวนเต็มใดๆนะครับ จะได้ว่า a กำลังสองลบ a นะครับ เป็นจำนวนเต็มคู่ นะครับ โอเคนะครับ อันนี้คือข้อความ P อันนี้ก็คือข้อความ Q นะครับ ซึ่งเราดูได้ไม่ยาก แล้วกรณีของเราคืออะไรในข้อนี้นะครับ กรณีของเราก็คือเนื่องจากเขาบอกว่า x เป็นจำนวนเต็ม นะครับ ซึ่งเรารู้อยู่แล้วนะครับว่าจำนวนเต็มเนี่ยมันแบ่งออก เป็นสองกรณีง่ายๆก็คือ เคสที่หนึ่งก็คือเป็นจำนวนเต็มคู่ถูกไหมครับ และอีกเคสหนึ่งก็คือ เป็นจำนวนเต็มคี่นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้เราก็ทำการแยกพิสูจน์เป็นกรณีที่หนึ่งก็คือเป็นจำนวนเต็ม คู่และกรณีที่สองเป็นจำนวนเต็มคี่นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราลองมาเริ่มพิสูจน์กันนะครับ โอเคนะครับ พิสูจน์นะครับ เราก็เริ่มต้นโดยการให้ เคสหนึ่งนะครับ ให้ นะครับ A เนี่ย เป็นจำนวนเต็มคู่นะครับ จากบทนิยามของจำนวนเต็มคู่เราก็จะได้ว่านะครับ จะมี k สักตัวหนึ่งนะครับ ที่เป็นจำนวนเต็มนะครับทำให้ได้ว่าเราสามารถเขียน a เท่ากับ สองคูณ k ได้ นะครับ และต่อไปเราต้องการแสดงว่า a กำลังสองลบ a เนี่ย เป็นจำนวนเต็มคู่ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็พิจารณานะครับ a กำลังสองลบ a นะครับ ซึ่งเป้าหมายของเราเนี่ยเราต้องการให้ตัวนี้เป็นจำนวนเต็มคู่ แสดงว่าเราต้องพยายามเขียนให้มันอยู่ในรูปของสองคูณ k ให้ได้นะครับ โอเคนะครับ แต่เนื่องจากว่า a เป็นจำนวนเต็มคู่ เราสามารถเขียน a ในรูป สองเค ได้นะครับ สองเค ทั้งหมดยกกำลังสองก็กลายเป็น สี่เค กำลังสองนะครับ ลบกับ สองเค ซึ่งเราเห็นว่า ทั้งเทอม หน้าแล้วก็เทอมหลังนะครับ มีสองเป็นตัวประกอบร่วมนะครับ ดังนั้นเราก็ดึงสองออกมานะครับ เห็นได้ชัดว่านะครับ เราสามารถเขียนในรูปของ สองคูณ เค หนึ่ง ได้นะครับ โดยที่เราให้ เค หนึ่ง มีค่าเท่ากับ สองเค ยกกำลังสองลบ k ซึ่งก็ยังคงเป็นจำนวนเต็มอยู่นะครับ จะเห็นว่าเราสามารถเขียน a กำลังสองลบ a เท่ากับ สองคูณ k ได้นะครับ ดังนั้นเราก็สามารถสรุปได้ว่า a กำลังสองลบ a เนี่ยเป็นจำนวนคู่นะครับ เคสหนึ่งเป็นจริงแล้ว นะครับ ต่อไปเราก็จะพิจารณาเคสสองนะครับ ซึ่งเคสสองเราก็จะให้ a เป็นจำนวนเต็มคี่นะครับ พอเราให้ a เป็นจำนวนเต็มคี่นะครับ เราก็ทราบได้ไม่ยากว่านะครับ จากนิยาม ก็คือจะมี จำนวนเต็มสักตัวหนึ่งนะครับ ทำให้ได้ว่า a เท่ากับ สองเค บวกหนึ่ง ซึ่งตรงนี้เป็นนิยามของจำนวนเต็มคี่ นะครับ โอเค เหมือนเดิมนะครับ เราต้องการ จะแสดงว่า a กำลังสองลบ a เนี่ย เป็นจำนวนเต็มคู่ เราก็พิจารณา a ยกกำลังสองลบ a นะครับ เนื่องจากว่าเราสามารถเขียน a เป็น สองเค บวกหนึ่ง ได้นะครับ เราก็แทนค่าเข้าไปนะ เราก็ใช้กำลังสองสมบูรณ์ออกมานะครับก็จะกลายเป็น หน้ายกกำลังสองนะครับบวกสองหน้าหลังก็จะกลายเป็น สี่ เค นะครับแล้วก็บวกหลังกำลังสองก็บวกหนึ่ง ทำการแตกวงเล็บนะครับแล้วก็รวมค่านะครับก็จะได้เป็น สี่ เค กำลังสอง บวกกับ สอง เค หนึ่งกับลบหนึ่งก็หายไปนะครับดังนั้นเราก็เห็นได้ไม่ยากแล้วนะครับว่าเราสามารถ ดึงสองเป็นตัวประกอบออกมาได้ ดังนั้นเราก็สามารถเขียนในรูป สอง เค ได้แล้วเรียบร้อยนะครับ โดยที่ สอง เค กำลังสองบวก k ก็ยังเป็นจำนวนเต็มเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเราก็เขียน a กำลังสองลบ a ในรูปของ สองคูณ k ได้ นั่นคือ a กำลังสองก็ เป็นจำนวน เต็มคู่เหมือนกันนะครับจากเคสหนึ่งและเคสสองนะครับ เราจะเห็นว่าเราก็พิสูจน์ทั้งสองเคสได้ถูกต้องทั้งคู่นะครับ ดังนั้นนะครับถ้า a เป็นจำนวนเต็มใดๆแล้ว a กำลังสองลบ a ก็เป็นจำนวนคู่ตามที่เราต้องการ นะครับ เห็นไหมครับว่าไม่ยากนะครับ เดี๋ยวจะเพิ่มตัวอย่างที่ยากขึ้นหน่อยให้ทุกคนได้ช่วยกันพิจารณาดูนะครับว่าเราจะแยกเคสยังไงแล้วก็จะให้เป็นหลักการเผื่อเราไปทำโจทย์นะครับเราก็จะได้มีความเข้าใจมากขึ้นนะครับ เราลองดูมาโจทย์ลองมาดูโจทย์ ตัวอย่างต่อไปนะครับ ตัวอย่างนะครับ ให้พิสูจน์ว่านะครับ สำหรับ x ที่เป็นจำนวน จริงใดๆนะครับ เราจะได้ว่า x บวกค่าสมบูรณ์ของ x ลบเจ็ด มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดเสมอ นะครับ เราจะเห็นว่าข้อนี้เราจะต้องพิจารณา x เป็นจำนวน จริงใดๆนะครับ ข้อนี้นะครับเราก็ใช้หลักการของค่าสมบูรณ์มาพิจารณา ก็คือเรามองตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อจะมาแยกเคสนะครับ โอเคนะ เราพิสูจน์แต่ตอนแรกเราจะทดก่อน นะครับ เราจะเห็นว่า ค่าสมบูรณ์ของ x บวกเจ็ดนะครับ สามารถแยกออกได้เป็นสองกรณี ก็คือมันจะมีค่าเท่ากับ x ลบเจ็ดนะครับ ถ้า x เราเนี่ยมากกว่าหรือเท่ากับเจ็ด นะครับ แล้วก็จะมีค่าเท่ากับ ลบของ x ลบเจ็ดนะครับ ซึ่งก็คือเจ็ดลบ x นั่นเองนะครับ ถ้า x มีค่าน้อยกว่าเจ็ด ตรงนี้มาจากไหนนะครับ ตรงนี้มาจากบทนิยามของค่าสมบูรณ์นะครับ แสดงว่าในข้อนี้ของเราเคสของเราก็จะมีสองเคส ถูกต้องไหมครับ เคสแรกก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ด อีกเคสหนึ่งก็คือเคสของ x น้อยกว่าเจ็ด นะครับ โอเค เพราะงั้นเราก็เริ่มต้นเคสหนึ่ง นะครับ ถ้า x มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ด หรือให้ x มากกว่าเท่ากับเจ็ด นะครับ โอเค เพราะฉะนั้น เราจะได้ว่า x บวกกับ ค่าสมบูรณ์ของ x ลบเจ็ด มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ด เราก็แทนค่าเข้าไป ตรงนี้นะครับ กลายเป็น x บวก x บวกเจ็ด มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ด กระจายวงเล็บออกมาก็จะกลายเป็น x บวก x บวกเจ็ด มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดนะครับ เราก็ทำการจัดรูปนะครับ กลายเป็น สอง เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดลบเจ็ด ถูกไหมครับ สอง เอ็กซ์ มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ x มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งในกรณีนี้มันเป็นจริงแน่นอน เหตุผลเพราะว่าค่า x ตั้งต้นเนี่ยของเราเนี่ย ให้มามากกว่าเท่ากับเจ็ดแล้วนะครับ แสดงว่า ในกรณีนี้ก็เป็นจริงนะครับ เราก็โน้ตอีกหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะว่าเนื่องจากว่า x มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดอยู่แล้ว ดังนั้น x เรามากกว่าหรือเท่ากับศูนย์แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเคสแรกก็ ทำการพิสูจน์ว่าเป็นจริงแล้วเรียบร้อยนะครับ is true นะครับ โอเค ต่อไปเคสที่สอง ถ้า x น้อยกว่าเจ็ดนะครับ โอเค เราก็พิจารณาเป็น x บวกค่าสมบูรณ์ของ x ลบเจ็ด นะครับ มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดนะครับ เราก็แทนค่าเข้าไป ถ้า x น้อยกว่าเท่ากับศูนย์นะครับ เราจะได้ว่า ค่าสมบูรณ์ของ x ลบเจ็ด ของเราเนี่ยมันคือเจ็ดลบ x นะครับ เราก็จะได้ว่า x บวกวงเล็บเจ็ดลบ x นะครับ มีค่ามากกว่าเท่ากับเจ็ดนะครับ ก็กลายเป็น x บวกเจ็ดลบ x มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดนะครับ เราก็จะได้เป็น x ลบ x มากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดลบเจ็ด ศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์นะครับ ซึ่งศูนย์มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์เนี่ยเป็นประโยคที่เป็นจริงเสมอ นะครับ เพราะฉะนั้นเคสที่สอง ในกรณีที่ x น้อยกว่าเจ็ด ค่าที่เราต้องการก็คือ x บวกค่าสมมูลของ x ลบเจ็ดมากกว่าเท่ากับเจ็ดก็เป็นจริง นะครับ เพราะฉะนั้นพอครบสองเคสแล้วเราก็จะได้ว่า x บวกค่าสมบูรณ์ของ x ลบเจ็ดมากกว่าหรือเท่ากับเจ็ดเนี่ย เป็นจริงนะครับ สำหรับทุกๆจำนวนจริง x นะครับ เพราะฉะนั้นข้อนี้สิ่งที่เราจะได้มาคืออะไร คือในกรณีถ้าโจทย์เราติดค่าสมบูรณ์นะครับ เราก็ต้องพิจารณาเงื่อนไขโดยการพิจารณาเงื่อนไขตรงค่าสมบูรณ์ตรงนี้นะครับ พิจารณาเงื่อนไขตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาศึกษาตัวอย่างต่อไปอีกสักหนึ่งตัวอย่างนะครับ ก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัดนะครับ ตัวอย่างนะครับ จงพิสูจน์ว่า ถ้า n เป็นจำนวนเต็มใดๆนะครับ แล้ว สอง เอ็น กำลังสองบวก n บวกหนึ่งนะครับ ไม่สามารถหารด้วยสามลงตัวนะครับ ในกรณีที่ไม่สามารถด้วยสาหารด้วยสามลงตัวนะครับ แสดงว่า เทอมนี้นะครับ เราไม่สามารถเขียนอยู่ในรูปของสามคูณ k ได้นะครับ พอไม่สามารถเขียนในรูปของสามคูณ k ได้นะครับ ก็คือ เราต้องแสดงว่า สอง เอ็น ลบหนึ่งเนี่ย นะครับ สองกำลัง n บวก n บวกหนึ่งนะครับ เขียนอยู่ในรูปของ สาม เค บวกตัวเลขสักตัวหนึ่ง โดยที่ตัวเลขนั้นไม่เป็นศูนย์ นะครับ ถ้าเราสามารถเขียนแบบนี้ได้นะครับ ก็แสดงว่า สอง เอ็น กำลังสองบวก n บวกหนึ่งเนี่ยไม่สามารถหารด้วยสามลงตัว นะครับ ก่อนที่เราจะไปทำการพิสูจน์นะครับ ในกรณีที่เราพิจารณา เคสที่ไม่สามารถหารด้วยสามลงตัวนะครับ เราจะมีทริคนะครับในการสร้าง integer n แบบนี้นะครับ ทริคของเราในการสร้าง integer n ก็คือเราจะแบ่งออกเป็นสามเคสนะครับ โดยที่เคสที่หนึ่ง นะครับ เราจะเขียน n เท่ากับสามคูณ k นะครับ โดยเคสที่สองเราจะเขียน n เท่ากับสามคูณ k บวกหนึ่ง เคสที่สามก็คือ n เท่ากับสามคูณ k บวกสอง ทำไมเราเขียนแบบนี้นะครับ เหตุผลที่เราเขียนแบบนี้เพราะว่าในกรณีถ้าเป็น integer n นะครับ เราเขียนแบบนี้แสดงว่าถ้าเขียน n เท่ากับ สาม เค แสดงว่า n หารด้วยสามลงตัว ก็คือไม่เหลือเศษนั่นเองบวกศูนย์ถูกไหมครับ n เท่ากับ สาม เค บวกหนึ่ง แสดงว่า n เนี่ยหารด้วยสามเหลือเศษหนึ่ง n เท่ากับ สาม เค บวกสอง นะครับ ก็คือหารด้วยสามแล้วเหลือเศษสอง ซึ่งการหารด้วยสามเนี่ยมันเหลือเศษได้แค่สามกรณีก็คือเศษศูนย์ก็คือหารลงตัวถูกไหมครับ เศษหนึ่งแล้วก็เศษสอง มันไม่มีเศษสามเศษสี่เศษห้าเนาะ นะครับ เพราะเศษสามก็คือมันก็หารได้อีก มันก็คือเป็นการหารด้วย สามแล้วเหลือเศษศูนย์นั่นเองนะครับ ตรงนี้เป็นทริคนะครับ เดี๋ยวในกรณีที่เราไปเจอแบบฝึกหัดที่มันเป็นสี่เป็นห้าเป็นหก นักศึกษาก็ลองเอาทริคตรงนี้ไปใช้ประโยชน์ดูนะครับ โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ลองมาเริ่มต้นเคสหนึ่งนะครับ พิสูจน์นะครับ เราให้ n เท่ากับ สาม เค นะครับ แล้วก็พิจารณา สอง เอ็น ยกกำลังสองบวก n บวกหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ สองคูณ สาม เค ยกกำลังสองบวกกับ สาม เค แล้วก็บวกหนึ่ง นะครับ ก็กลายเป็น หก เค โทษทีไม่ใช่หกนะ สามกำลังข้างในวงเล็บได้เท่าไหร่เอ่ยได้ เก้า เค กำลังสองถูกไหม ในวงเล็บนี้ได้ เก้า เค กำลังสองพอคูณสองก็จะกลายเป็น สิบแปด เค ยกกำลังสองบวก สาม เค บวกหนึ่ง เราก็ดึงสามออกมาเป็นตัวร่วมของคู่แรกตรงนี้ นะครับ จะเห็นว่าเราเขียนมันอยู่ในรูปของ สาม เค บวกหนึ่ง เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งค่าตรงนี้ไม่เป็นศูนย์ นะครับแสดงว่าสามเนี่ยไม่สามารถหารเทอมนี้ได้ลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นเคสแรกเราก็ทำการแสดงเรียบร้อยแล้วว่าสามเนี่ยไม่สามารถหาร สอง เอ็น กำลังสองบวก n บวกหนึ่งได้ลงตัว นะครับ ต่อไปเคสสองนะครับ เราจะให้ n เท่ากับ สาม เค บวกหนึ่ง ก็เหมือนเดิมนะครับเราก็พิจารณานะครับ สอง เอ็น ยกกำลังสองบวก n บวกหนึ่งเราก็แทนค่าเข้าไปนะครับ สองคูณ สาม เค บวกหนึ่ง ยกกำลังสองบวกกับ สาม เค บวกหนึ่งแล้วก็บวกหนึ่งนะครับ ข้างในวงเล็บได้เท่าไหร่เอ่ย เก้า เค ยกกำลัง สองบวก หก เค บวกหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกกับ สาม เค บวกหนึ่งบวกหนึ่งนะครับเราก็ทำการรวมไร้เทอมนะครับ ได้ สิบแปด เค กำลังสอง สองคูณหกได้สิบสอง สิบสองบวกสามก็กลายเป็น สิบห้านะครับ สองบวกหนึ่งเป็นสามนะครับ สามบวกหนึ่งเป็นสี่ สี่บวกหนึ่งเป็นห้าแต่ผมก็จะเขียนเป็นสามบวกสองแบบนี้ นะครับแล้วเราก็ดึงสามเป็นตัวร่วมออกมาเหมือนเมื่อกี้เลยนะครับ ดังนั้นเราก็เขียนอยู่ในรูปของ สาม เค บวกสอง นะครับแสดงว่า สาม หารเทอมนี้ไม่ลงตัวอีกเหมือนกัน นะครับ เพราะฉะนั้น เคสที่สอง สามก็ไม่สามารถหาร สอง เอ็น ยกกำลังสองบวก n บวกหนึ่งได้ลงตัวนะครับ ต่อไปเคสสุดท้ายนะครับ เราให้ n เท่ากับ สาม เค บวกสอง นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เราก็พิจารณา สอง เอ็น ยกกำลังสองบวก n บวกหนึ่งนะครับ ซึ่งก็คือ สอง คูณ สาม เค บวก สอง ยกกำลังสองบวกกับ สาม เค บวกสอง แล้วก็บวกหนึ่ง กระจายในวงเล็บนะครับ ได้ เก้า เค ยกกำลังสองบวกกับ สิบสอง เค บวกสี่ นะครับ โอเคนะครับ เราก็ทำการรวม like term เลย ได้เป็น สิบแปด เค กำลังสองนะครับ สอง คูณ สิบสอง เป็น ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ บวกสาม เป็น ยี่สิบเจ็ด นะครับ สอง คูณ สี่ เป็น แปด แปด บวกสอง เป็น สิบ สิบ บวกหนึ่ง เป็น สิบเอ็ด นะครับ แต่ สิบเอ็ด ผมจะเขียนเป็น เก้า บวกสอง นะครับ เพราะว่าเราจะทำการเขียนในรูปของ สาม เค ให้ได้เหมือนเดิมนะครับ จะเห็นว่าเราก็เขียนอยู่ในรูปของ สาม เค บวกสอง นะครับ แสดงว่า สาม ก็ไม่สามารถหารเทอมนี้ได้ลงตัวเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้น สาม ก็ไม่สามารถหาร สอง เอ็น ยกกำลังสองบวก n บวกหนึ่ง ได้ลงตัวนะครับ เพราะฉะนั้นครบ สาม เคสแล้วนะครับ เราก็สรุปได้ว่า สาม ไม่สามารถหาร สอง เอ็น ยกกำลังสองบวก n บวกหนึ่ง ได้ลงตัวสำหรับทุกจำนวนเต็มใดๆนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือ ลักษณะในการพูฟโดยการแยกกรณี นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ เราก็จบเนื้อหาแค่นี้นะครับ ก็ให้นักศึกษานะครับไปทำแบบฝึกหัด ในบทเรียนนะครับ แล้วก็ส่งตามเวลาที่กำหนดนะครับ ขอบคุณครับ